สวัสดีครับ ผมโค้ชเจจาก jbizthai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ ครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ เศรษฐกิจแล้วก็โควิด สถานการณ์โควิดนะครับ ว่ากระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างนะครับ ก็ที่ทำอยู่ตอนนี้ เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ยิ่งเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องการผลิตต่างๆเนี่ย มีเริ่มเริ่มมีผลกระทบค่อนข้างจะมากแล้วนะครับ อย่างคนที่รู้จักกันเนี่ย ก็ มีการขายให้กับโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมปิดตัวลงไปทำให้ยังเก็บเงินไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือก็ไม่ใช่ที่เดียวหลายที่เนี่ยผมได้รับอีเมลอย่างเช่นว่าแจ้งว่า จะทำการปิดโรงงานตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะทำงานแค่ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งเดือนนะครับ จากทำงาน กะสองกะก็เหลือแค่หนึ่งกะ แล้วก็ลดเวลาทำงานบางที่นี่ลดเงินเดือนลงไปด้วยนะครับ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับชิ้นส่วนเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนี่ยลดการผลิตลงไปเยอะมาก เห็นผลกระทบโดยตรงนะครับ ขนาดบริษัทญี่ปุ่นเองเนี่ยบริษัทผลิตชิ้นส่วนญี่ปุ่นเอง บางบริษัทก็มีการปิดตัวลงไปนะครับทำให้ เก็บเงินไม่ได้กันนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ผมก็เลยกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับเช็คเนี่ยฮะเนี่ยครับสมุดเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ทั่วไปเนี่ยก็จะ อาจจะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สมุดเช็คกันเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าสมุดเช็คนี่มันใช้กันมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วผมใช้มา ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะไอ้สมุดเช็คเนี่ยเดี๋ยวนี้โอนเงินผ่านทางมือถือนะครับ โอนเงินล้านหนึ่งนี่ก็ต้องโอนสองครั้งนะครั้งละ ห้าแสน อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ ธุรกรรมโดยใช้เช็คเนี่ยน้อยลงไปเยอะนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังใช้ยังใช้เช็คอยู่ คราวนี้ ต้องมารู้กันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย กับสมัยนี้เนี่ยกฎหมายเกี่ยวกับเช็ค สมมุติว่าคุณได้รับเช็คมาแล้วเช็คเด้งเนี่ยคุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดีนะภายในสามเดือนไม่งั้นจะหมดอายุความนะครับ เดี๋ยวนี้คดีเช็คเป็นคดีอาญาส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมอย่าปล่อยไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเช็คคุณเด้งเนี่ยคุณได้รับเช็คมาแล้วธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินคุณเนี่ย เอ่อคุณต้องรีบไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อนนะครับ ก็รีบต้องต้องมีจะมีขั้นตอนของมันนะครับ คือต้องส่งโนติสไปหาลูกค้าไป คือทำเป็นขั้นตอน ไม่งั้นเกินสามเดือนปุ๊บคุณทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามกันช่างมันก่อนลูกค้าขอเลื่อนไปอีกนิดนึง แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนว่าคุณจะต้องแจ้งความก่อน แล้วก็คุณจะต้องทำโนติสคือหนังสือแจ้งไปทาง ลูกค้าของคุณยังไงบ้างนะครับให้เขาจ่ายเงินเป็นการหนังสือทวงถามอะไรต่างๆขั้นตอนพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ต้องติดต่อทางทนายความนะครับให้ทำทำเรื่องนะครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเช็คเด้งเรื่องเกี่ยวกับพวกเอ่ออย่างอื่นอะไรต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับเศรษฐกิจการจ่ายเงินไม่ได้ต่างๆลูกค้าขอยืดเครดิตอะไรต่างๆก็ หวังว่า คุณจำเป็นเองที่จะต้องบริหารเครดิตของคุณให้ดีนะครับเงินหมุนเวียนของคุณเนี่ยต้องบริหารให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า ขอเลื่อนการจ่ายปุ๊บมันจะกระทบต่อเงินหมุนของคุณทำให้คุณจ่ายทางซัพพลายเออร์ของคุณเนี่ยอาจจะได้ลำบากมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตเพราะฉะนั้น คุณจะต้องมองเงินหมุนเวียนมองเงินสำรองคุณให้ดีในช่วงนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเช็ค ครับเรื่องที่สองที่จะมาอัปเดตก็คือว่า พอดีเมื่อวานนี้มีคนโทรมาปรึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจก็คืออยากจะทำธุรกิจแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับเป็นพนักงานประจำนี่แหละมีเวลาว่างมีเวลาว่างช่วงเย็นหลังเลิกงานมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์อยากจะหาอะไรเริ่มทำบางคนคิดไม่ออกจริงๆ คือบางคนเนี่ยอยากจะทำอยากจะมีก็ต้องเริ่มจาก ที่คุยกันคือเริ่มจากว่า ทำไมก่อนทำไมถึง อยากจะ เริ่มทำอะไรเสริม เพราะบางคนเนี่ยมันมีแรงจูงใจต่างกันใช่ไหมฮะว่า บางคนอยากจะ อยากจะทำเสริมเพราะว่าอยากเพราะว่าว่างเกิน เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมเองผมพอว่างปุ๊บผมก็จะไปหาอะไรทำอย่างเราทำงานเมื่อก่อนผมเคยทำงานอยู่อยู่เอ่อมีอยู่แบงก์ก็เคยอยู่ธนาเอ่ออยู่ธนาคารเนี่ยแล้วก็อยู่โรงงานอุตสาหกรรมก็เคย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาว่างก็คือว่างจริงๆตอนยิ่งอายุน้อยๆช่วงอายุน้อยๆเนี่ยไม่มีอะไรทำเที่ยวอย่างเดียวเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ว่างจนสุดท้ายเที่ยวจนเบื่อแล้วก็มาหาอะไรทำอยากทำนู่นทำนี่ทำเป็น sideline อยากจะหาเงินเพิ่มบ้างอะไรนะครับก็เริ่มจากตรงนี้ที่ผมจะคุยก็คือว่าการที่คุณอยากจะมีอาชีพเสริมหรือว่าอาจจะอยากจะทำอะไรทำ ค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวมันก็ต้องมีที่เริ่มก่อนว่า ไอ้สาเหตุที่คุณคิด ทำไมคุณถึงถึงอยากจะเริ่มทำธุรกิจเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ชัดเจนต่อส่วนนี้แล้วเนี่ยไม่ชัดเจนต่อเป้าหมายของคุณแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบในระยะยาวคือมันจะทำไม่สำเร็จพูดง่ายๆว่าการที่จะทำให้มันยั่งยืนต่อไปได้เนี่ยมันต้องเกิดจากเป้าหมายที่ชัดเจนมีแรงจูงใจที่ชัดเจนก่อนนะครับ คือถ้าทำไปเพื่อฆ่าเวลา มันจะกลายเป็นว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ประสบความสำเร็จก็ดีไม่ประสบความสำเร็จก็ช่างมัน มันเป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ คือการที่คุณมีเป้าหมายชัดเจนอาจจะไม่ใช่ปัญหาเป้าหมายเรื่องเงินอย่างเดียวเป้าหมายเพื่อการพัฒนาตัวของคุณ เป้าหมายเพื่อที่จะมีมีตัวตนในสังคมใน โลกออนไลน์นี่ก็เป็นเป้าหมายได้อย่างหนึ่งครับหรือว่า คุณอาจจะอยากจะพัฒนาทักษะ skill ของคุณเองก็เป็นไปได้คราวนี้เนี่ย สิ่งต่อมาที่คุณจะต้องดูก็คือว่าสิ่งที่คุณสนใจสาเหตุที่ คุณอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย สาเหตุที่คุณอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เพราะอะไรนะครับก็ เอ่อเอาเคสเท่าที่คุยก่อนก็แล้วกันก็คือว่ามันว่างพูดง่ายๆคือมันว่างแล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโชคดีอยู่แล้วคุณมีงานประจำคุณมีเงินเงินที่ใช้ได้สบายๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณมีเวลาว่าง สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าคุณต้องไปหาเป้าหมายว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ คุณสนใจก่อนมีคุณมีอะไรสนใจไหม นะครับซึ่งเวลาคุณทำไปคุณทำไปเนี่ย สิ่งที่คุณสนใจคือเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วคุณจะทำโดยไม่เบื่อจะไม่ถือว่าเป็นงานจะมีความสุขในการทำอันนี้จะทำให้ต่อเนื่องระยะยาวได้ก็มีส่วนสำคัญ แต่อย่าลืมว่านะครับ สิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วยก็ดีถ้ามันเชื่อมโยงกับการที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ก็ดีเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำโดยที่คุณเสียเวลาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้เกิดผลด้านเงินเลยมันก็กลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่างานอดิเรกราคาแพง นะครับแทนที่จะกลายเป็นธุรกิจกลายเป็นงานอดิเรกราคาแพง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสนใจหรือว่าคุณมีทักษะคุณมี skill อยู่บางอย่างซึ่งคุณเองเนี่ยคุณไม่ได้นึกหรอกไม่เคยอาจจะไม่เคยนึกว่า เอ้ยไอ้สิ่งที่เราทำได้เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับบางคนที่เขาทำไม่ได้เหมือนเรา นะครับไอ้พวกนั้นเนี่ย เออเริ่มต้นถ้าเราเอามาอย่างเช่นว่าเรามาสอนเรามาทำเป็น YouTube เอามาทำเป็นคอร์สเรียนสอนพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนทักษะของเราเนี่ยให้กลายเป็นเงินได้ อย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าคุณคุณจะไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าในในระหว่างที่คุณเดินไปถึงเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณได้มีการพัฒนาตัวเองแน่นอนนะครับพัฒนาทักษะต่างๆของคุณนะครับ รวมถึงคุณอาจจะได้มีตัวตนในโลก ออนไลน์ซึ่ง เป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้นะครับเป็นเดี๋ยวนี้คือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่า คุณมีแบรนด์ที่เป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยเป็นที่รู้จักปุ๊บ ทุกคนก็จะซื้อเชื่อถือแล้วก็ คุณจะได้ต่อยอดนะครับในสิ่งที่คุณทำได้อย่างแน่นอนมั่นคงกว่าการที่คุณเริ่มธุรกิจโดยที่ไปเอาแบรนด์ของคนอื่นมาทำซึ่งมันทำได้ แต่ในระยะยาวเนี่ย คนเขาติดคุณหรือว่าคนเขาติดที่แบรนด์เพราะปกติยิ่งแบรนด์พวกความสวยอย่างเช่นความสวยความงามแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์อะไรต่างๆที่จะต้องเอามาใช้กับหน้าตัวเองเอามากินเอามาอะไรพวกนี้ การที่เขาจะ เชื่อถือเนี่ยส่วนมากคือเขาจะเชื่อถือที่ที่อะไรครับ ที่คนที่มานำเสนอหรือว่าที่ผลิตภัณฑ์จริงๆก็คือทั้งคู่นะครับเพราะเพราะ ถ้าเกิดคุณมาดูเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า แบรนด์เกี่ยวกับเรื่องของอย่างเช่นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะมี คนมาขายก็ต้องมี before กับ after เรื่องความสวยความงามก็ต้องมี before กับ after รวมถึงตัวสินค้าแบรนด์นั้นก็จะต้องมีความน่าเชื่อถือด้วย แต่ถ้าแบรนด์นั้นเนี่ยครับเหมือนหลายๆแบรนด์ที่ทางที่อาจจะมีปัญหามีการดำเนินคดีอะไรต่างๆพอเปลี่ยนแบรนด์ไปปุ๊บก็คือ จบ ยากที่จะ กลับมาขายได้ดีเหมือนเดิมนะครับคนขายก็คือว่าไปติดที่แบรนด์แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมนั้นมีปัญหาปุ๊บเนี่ยคนขายภาพลักษณ์ของคนขายก็จะ ก็จะแย่ลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาทำแบรนด์โดยที่ตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์คือทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ด้วยเนี่ย คุณก็จะต้องรักษาแบรนด์ของตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า คนซื้อเนี่ยซื้อคนซื้อซื้อเพราะว่าตัวคุณคือเพราะว่าเขาเชื่อถือในตัวคุณคุณก็ถือเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ การที่คุณลงทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่คุณลงทุนกับตัวคุณเองกับแบรนด์ของตัวคุณเองคุณทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมี พื้นที่นะครับ มีตัวตนอยู่ในโลกออนไลน์ก็จะเป็นสิ่งที่ในระยะยาวเนี่ยช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมการทำธุรกิจของคุณอย่างแน่นอนนะครับ